วันนี้น้องมดได้มีโอกาสมาดูปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ว่าเลี้ยงกันแบบและพี่ชมพู่ที่จัดสวนให้น้องมดนะคะ
ไหน
ก็เอาของมาฝากด้วยแต่ละวันคือตื่นเช้ามากใต้ตาไม่ได้เลยมีตัวช่วยดีๆนะคะ
แต่ละ มีนะคะ
นี่เลยค่ะมาร์คใต้ตาพลังแม่เหล็กช่วยใต้ตาอิ่มฟูนะคะลดใต้ตาดำใต้ตาคล้ำได้ดีมากน้องมดก็จะมาร์คทิ้งไว้ประมาณ
ตัวนี้ มาก
สิบห้า นาทีนะคะ หลังถอดแผ่นมาร์คออกนะคะ ใต้ตาก็คือดูอิ่มฟูขึ้นมาเลยแต่งหน้าแต่งตาเสร็จนะคะน้องมดก็เดินทางไปที่โรงเรียนบ้านท่ามะขามที่นี่ก็คือมีหลายโครงการมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชผักสวนครัวก็เพิ่งจะเริ่มปลูกนะคะ
นี่
ผักกูดค่ะกูดนี่ก็เป็นผักที่ขึ้นชื่อในอำเภอสวนผึ้งเลยนะคะ
ผัก
ใครมาเที่ยวสวนผึ้งนะคะ ก็ต้องลองเมนูผักกูดกันไม่ว่าจะเป็นยำผักกูดนะคะ
ไม่ว่าจะ
ผัดน้ำมันหอยหรือว่าต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ ก็อร่อยเลย เมนูนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในร้านอาหารในอำเภอสวนผึ้งนะคะ เกือบทุกร้านค่ะ ใครยังไม่เคยลองทานเมนูผักกูดนะคะ ก็มาลองกันได้ค่ะ อร่อยมากันที่โซนมูลไส้เดือนกันต่อนะคะ
และมาก
ได้มาดูวิธีกระบวนการเพาะเลี้ยงต่างๆ
ค่ะ ตั้ง
แต่เริ่มต้นนะคะ จนมาเป็นมูลไส้เดือนแบบนี้เลยค่ะไม่ใช่ง่าย
ค่ะ
ๆเลยนะคะ และมูลไส้เดือนตัวนี้นะคะ น้องๆก็เอาไปสร้างรายได้ให้กับตัวนักเรียนเองแล้วก็โรงเรียนนะคะกระบวนการวิธีการต่างๆนะคะ
ขาย คะ
หลายขั้นตอนมากๆค่ะ กว่าจะได้มูลไส้เดือนมาแต่ละน้องมดเองก็สนใจนะคะ
ถุง
อยากจะลองเลี้ยงเหมือนกันค่ะ เพราะว่าปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ หรือว่าดอกไม้กินได้ผักของเรานะคะ
พืช
ก็เจริญเติบโตสวยงามเลยค่ะ ถ้าได้มูลไส้เดือนตัวนี้น้องมดก็อุดหนุนน้องๆไปด้วยนะคะ
และไป
ใครอยากได้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อมาทางโรงเรียนบ้านท่ามะขามได้เลยค่ะกลับมาถึงโฮมสเตย์นะคะ
ค่ะ
ก็เจอพี่ชมพู่ค่ะ เอาของมาฝากอีกแล้วชมพู่นี่นะคะ
พี่ช
เป็นคนมาจัดสวนให้กับน้องมดเอง ชื่อว่าพฤกษาสินนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ ก็เอาของมาฝากน้องมดของขวัญขึ้นโฮมสเตย์ถังดอกไม้แล้วก็ชุดเป็ดน่ารักมากน้องมดชอบสุดๆไปเลยค่ะ
เป็น กระไหม